สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะแมนะอิทธิพลของไพ่5ไม้เขามาอยู่ไปแรกนะไพ่5ไม้ก็ปัญหากับเรื่องงานนะคะ หรือยังมีความวุ่นวายบ้างนะคะ หรือว่างานมันมีการแข่งขันนั่นแหละช่วงนี้อาจจะต้องวางแผนหรือเตรียมการกับเรื่องงานให้มากหน่อยนะคะ แต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่10ไม้นะ แล้วก็ไพ่ราชินีไม้ ซึ่งมันเป็นอิทธิพลของไพ่การงานที่มันมีการยกระดับค่ะฉะนั้นถือว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีมะแม โดยเฉพาะนะคะตำแหน่งของหัวหน้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานค่ะตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยอยากให้ไปปรับความสัมพันธ์กันนิดนึงนะ อาจจะแบบมีความไม่เข้าใจกันบ้างหรือสื่อสารกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องลงไปพูดคุยนะกับเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร หรือต้องเน้นการบริการเป็นหลักนะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องปรับกันให้มากหน่อย โดยเฉพาะใส่ใจกับเพื่อนมากอย่าเอาแต่ให้งานทำอ่ะหรือจะพูดแต่เรื่องงานอย่างเดียวเคร่งเครียดอย่างเดียว เดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบใส่ใจกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ปรับความสัมพันธ์ปรับมิตรภาพกันให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะ แต่ก็มองว่าคนที่เกิดปีมะแมนี่เป็นคนที่เก่งกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสำเร็จด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ ถือว่าโดดเด่นมาก คุณสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะ คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะ กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็คือ7เหรียญอยู่แล้วล่ะไพ่7เหรียญนะคะ ก็คือการเงินมาจากงาน อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการลงทุน แต่มองว่าไพ่โดยรวมเนี่ยนะยังเป็นเดือนที่นะคะรายได้ยังส่งผลดีค่ะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกบ้างนะ ค่าใช้จ่ายเรื่องการกินการอยู่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว เรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างนะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เรามีความคิดที่จะซื้อของขวัญนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างตรงส่วนนี้นะ แต่ก็มองว่านะเรื่องของรายได้เรื่องของการเงินก็ขึ้นอิทธิพลของไพ่ที่ดีแล้วฉะนั้นการเงินถือว่าส่งผลดีนะคะ แต่อยากจะเตือนนิดนึงก็คือการทำธุรกรรมด้านการเงิน อยากให้ใจเย็นแล้วก็ คนไหนที่มี การติดในเรื่องของการเงินหรือเป็นหนี้หรือไฟแนนซ์นะคะ ก็ต้องไปตรวจสอบด้วย นะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้วางแผนให้ดีนิดนึง เพราะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความขัดแย้งกันอ่ะ ด้านการเงินด้านผลประโยชน์บ้าง อันนี้ก็ให้ไประวังแล้วกัน แต่ถือว่าการเงินขึ้น7เหรียญละ เดือนนี้ก็ถือว่ารายได้ยังไงก็ยังส่งผลดีนะคะ ถ้าบริหารเป็นการเงินก็น่าจะเกิดสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยเดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่6ถ้วยนะ รักต่างวัย นะคะ คนเก่ากลับมานะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะสำหรับคนโสดอยู่นะคะฉะนั้นคนโสดก็มีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นความรักที่ไม่ลงตัวนะ ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องแบบพยายามพูดคุยนะคะ หรือเปิดใจนิดนึงค่ะ แต่ถือว่าคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกพิเศษนะคะสำหรับคนโสดด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ดีแหละ แต่อาจจะไม่หวานเหมือนเดิมนะ เราก็ไปเติมความหวานกันให้มากนิดนึงค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ระวังอาการปวดกระดูกนะคะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะ แล้วก็อุบัติเหตุจากการทำงานก็ระวังนิดนึงอาจจะเกิดปัญหาอาการเคล็ดขัดยอกอ่ะ เรื่องของอาหารการกินนะคะไขมันในเลือดน้ำหนักตัว นะคะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ นะคะการทำงานนะคะของไตค่ะอันนี้ก็ต้องดื่มน้ำให้มากอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราแบบขี้หลงขี้ลืมนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบบฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะคะเราก็ต้องทำใจให้สบายนิดนึงนะคะแต่มองว่ายังเห็นอิทธิพลให้คุณหมอนะคนไหนนะคะที่คุณหมอนัดไปตรวจสุขภาพก็ควรจะไปตรวจสุขภาพคือบางคนนัดนานแล้วนะไม่ไปสักทีก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องไปตรวจสุขภาพนะคะจะได้มีเรื่องของการแบบได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะได้อย่างราบรื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า คนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคนที่เกิดปีมะแมวันอาทิตย์เนี่ยไพ่ความวุ่นวายกับเรื่องงานยังเข้ามาอยู่นะธุรกิจยังมีการแข่งขันนะคะแต่ถือว่านะคะยังเกิดความสำเร็จ โดยเฉพาะนะคะธุรกิจต้องเน้นการบริการค่ะแล้วก็อาจจะต้องเข้าหากลุ่มลูกค้าให้มากนิดนึงนะแล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยกับเรื่องของการทำงานหรือนำข่าวดีมาให้การเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ก็อยากให้ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดควรที่จะเป็นเพื่อนกันก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าจะมีปัญหากันแต่มองว่ายังกลับมาปรับกันได้ค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นหรือเรื่องของการเดินทางต่างๆเกิดขึ้นนะคะมองว่าการทำงานส่งผลในด้านดีในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เข้ามามากแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักแต่ต้องระวังการคบซ้อนนะคะแล้วคนที่เข้ามายังไม่ใช่คนที่จริงจังนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความรักต้องไปปรับกันนะคะช่วงนี้คู่ครองของเราอาจจะชอบไปเที่ยวกลางคืนกลับเช้าอย่างเงี้ยต้องระวังด้วยค่ะต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากนิดนึงกับเรื่องของความรักนะเป็นเดือนที่แบบอาจจะเกิดความรู้สึกรักสนุกนะคะชอบเที่ยวชอบเล่นแบบนี้อันนี้ก็ต้องรอบคอบกันให้เยอะหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ส่งผลดีค่ะกับเรื่องงานเป็นคนที่มีคำพูดที่ดีนะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมีทักษะด้วยถ้ากำลังเดินเรื่องนะคะขอใบอนุญาตนะคะหรือกำลังเดินเรื่องอะไรก็ถือว่านะคะจะได้รับโอกาสนั้นรวมถึงนะคะคนที่เกิดวันอังคารอาจจะถูกนะคะเชื้อเชิญให้ไปเป็นวิทยากรนะหรือไปเป็นบุคคลตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะงานสำเร็จแน่นอนนะการเงินก็รายได้ดีนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีคนเข้ามาคุยค่ะถือว่าเป็นคนที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันแต่อยากให้เติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนอยู่นะต้องแบบพยายามใส่ใจกับเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็ต้องรีบเรียนให้จบค่ะนะอาจจะมีความล่าช้ากับเรื่องของการเรียนหรือการสำเร็จการศึกษา คนไหนที่ทำงานอยู่นะคะ ก็ต้องระวังปัญหานะกับหัวหน้านะคะ หรือปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร คือต้องรู้จักปรับความคิดด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายกับเรื่องงานเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงนะ ส่วนการเงินนะคะมองว่ารายได้ยังเข้ามาค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็น รายได้ยังไม่หวือหวานะอาจจะยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ แล้วก็วางแผนให้ดี คือบางคนยังมีปัญหาหนี้สินนะคะ หรือว่ายังอยู่ในช่วงที่ใช้ทุนอยู่นะ เราก็ควบคุมค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะ ถึงจะมีคนเข้ามานะคะพัวพันกับเรื่องของความรัก แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักอยากให้เติมความหวานกันให้มาก แล้วคนที่เกิดวันพุธนะคะ ถ้าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ขอให้กลับไปแก้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณบ้านหรือบริเวณที่ทำงานควรที่จะไปสักการะหรือทำความเคารพนะ จะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ หรือชีวิตจะมีความราบรื่นมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นเกิดขึ้น แต่ต้องใส่ใจนะคะ ต้องเน้นกับเรื่องของการทำงาน เน้นการบริการเป็นหลักเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นงานที่เราแบบได้รับมาแล้วเราทำแบบลวกๆแบบเนี้ยไม่ได้นะ เราต้องเต็มที่ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะมาก ก็เรื่องการกินการอยู่นี่แหละ เราก็ไปควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัฒนา แต่ความรักยังไม่ได้ดั่งใจ หรือคนที่เข้ามายังไม่ใช่สเปคนะ หรือถ้ามองกลับกันนะ คนที่เข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักเนี่ย เขารักเราไหม คือเขามีความชื่นชอบ แต่ยังไม่ถึงกับขั้นว่ารักนะคะ ฉันยังต้องระวังความสัมพันธ์อยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะต้องสังเกตคู่ครองคนรักแล้วว่าช่วงนี้แบบเหวี่ยงๆไหมนะ อาจจะต้องแบบชวนไปกินข้าวหรือซื้อของขวัญหรือของแบบกำนันน่ะนะ ที่มันโดนใจอะนะ ให้สามีให้ภรรยาด้วย คือต้องเอาใจกันหน่อยในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ เรื่องของอาหารการกินอะไขมันในเลือดน้ำหนักตัวช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าช่วงนี้งานค่อนข้างมาก ความรับผิดชอบเยอะ แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องงานที่ดีค่ะ อาจจะได้รับโครงการใหญ่ๆในช่วงนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ต้องใช้เวลาพัฒนาหรือคบหากัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปเที่ยวหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ เพื่อเติมความหวานกันให้มากหน่อยในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์โดดเด่นกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเด่นมาก มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการลงทุนหรือการทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็ค่อนข้างเกิดโอกาสเลย รวมถึงนะคะ คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วยนะคะ ซึ่งจะเข้ามาส่งเสริมดวงกันค่ะ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักเพศเดียวกัน และก็มีโอกาสพบรักต่างเพศค่ะ แต่จะเจอคู่อุปถัมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ ก็คือวันอังคาร วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกงานนะคะ เกิดโอกาสเลยนะคะ แล้วก็เกิดความราบรื่นด้วย ปัญหาที่มันติดติดขัดขัดในช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องของปัญหาที่คลี่คลายลงไป แล้วก็ได้โอกาสใหม่ๆในช่วงนี้ด้วย ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขก็บอกว่ารายได้การเงินนี่ยังส่งผลดีแน่นอนแหละเพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมอุปกรณ์บางส่วน หรือว่าเรื่องรถอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง แต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ และอาจจะเป็นการบอกก็ได้ว่า ในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนในช่วงนี้นะคะ เป็นการลงทุนที่ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดนะคะ ปีมะแมด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่ารายได้ยังดีแหละนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะมีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์นะคะที่ยังไม่เปิดใจกันนะคะ อย่าให้นะคะใครก็ตามเข้ามาซุบซิบนินทาหรือเข้ามายุแยงทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของคนที่เคยช่วยเหลือเราหรืออยู่ใกล้ชิดเรามาตลอดเวลาฉะนั้นคนโสดไม่ต้องไปมองไกลอ่ะ มองใกล้ๆ คนไหนที่คอยช่วยเราผลักดันเรานะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจเราอยู่เขารอคอยในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นคู่กันนั่นแหละ เพียงแต่เดือนนี้จะมีคนเข้ามาแบบยุแยงอ่ะทำให้เรื่องของความรักนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีสั่นคลอนนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมือค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา รวมถึงนะคะ เรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์หรือช่วงล่างนี้ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ